มาครับวันนี้เดี๋ยวเซลต้นพาไปดูรถ คันหนึ่งละกันเป็น สี่ ประตูนะครับ วันนี้สีบรอนซ์เงินนะคุณผู้ชม คันนี้เป็นยูโรสี่นะครับ ซึ่ง เร็วๆนี้นะฮะยูโรห้าจะเริ่มทยอยมาแล้ว แล้วก็ยูโรสี่จะไม่ได้ผลิตแล้วนะ ซึ่งพอหมดล็อตนี้ปุ๊บก็จะเป็นยูโรห้าเลยยูโรห้านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ ใครที่กำลังตัดสินใจระหว่างยูโรสี่กับรอยูโรห้าอยู่นะ เครื่องยนต์หน้าตารถรูปร่างรูปแบบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เพียงแต่ยูโรสี่เนี่ยจะมีในเรื่องของการปล่อยมลพิษที่น้อยลง มีปุ่มสำหรับการเผาไหม้มลพิษไอเสียอะไรสักอย่างหนึ่งก็เดี๋ยว ตรงนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆนะครับ ราคายูโรห้าแพงกว่ายูโรสี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่ไม่ได้อยากได้ลดค่างวดที่สูงขึ้นนะครับ รีบเลยเหลือน้อยแล้วสำหรับยูโรสี่นะครับ คันวันนี้นะคุณผู้ชม โหลดหน้าสองหลังสี่นะครับ เป็นสเต็ปแบบวัยรุ่นชอบนะในยุคนี้เลยสำหรับ รถเตี้ยๆยางบางๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เซลต้นพาไปดูกันนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าท่านใดอยากได้รถสักคันทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชได้เลยนะครับ พิมพ์ใน Facebook ได้เลยว่าเซลต้นอีซูซุโคราชนะครับ รูปโปรไฟล์จะเป็นเสื้อสีเทานะครับไปเดี๋ยวนี้เราไปดูเจ้าคันนี้กันครับ หนึ่งในสามสีที่มีให้เลือกนะครับ ตอนที่เป็นยูโรสี่มีสามสี ตอนที่เป็นยูโรห้าก็จะมีสามสีเหมือนเดิม แต่ราคาจะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีปุ่มสำหรับการเขาเรียกว่าอะไรเผาไหม้ระบบไอเสียอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันอย่างที่บอกไปนะครับ คันนี้เป็น CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส ครับ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะครับ หรือบางคนเรียก ฮาโลเจนอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นหลอดไส้ กระจังหน้าสีดำตัดสีเทานะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับ เป็นช่องสำหรับรองรับติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมครับ แน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ เดิมๆเขามาจากโรงงานเนี่ย เขาจะเป็นล้อกระทะมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ออกรุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนแม็กทั้งหมด นะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะเอาแบบไหน เอาเป็นใช้งานก็ไม่โหลดก็ได้ เอาไปใส่แม็กเดิมเกรดตัว L ก็ได้ หรือจะแต่งซิ่งไปเลยก็ดีนะครับ อยู่ที่ความชอบ เพราะว่าเดิมๆเขาเป็นล้อกระทะเนาะ ฉะนั้นพอเป็นล้อกระทะปุ๊บ ในเรื่องของความสวยเนี่ยก็อาจจะด้อยลงมานิดนึง ก็ต้องเปลี่ยนล้อแหละ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้งานแบบไหนนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ฟิล์มนะครับของคันนี้นะครับ เป็นฟิล์มฟ้าใส นะครับ เซรามิกฟ้าใสนะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นโทนสีฟ้านะครับ หลายๆท่านบอกว่า เอ้ย ถ้าเราใส่ฟิล์มสีฟ้าเยอะๆได้ไหม อย่างเช่นเป็น หกสิบ หรือ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าเป็น แปดสิบ นะคุณผู้ชม ฟิล์มมันจะมืด มันจะไม่ใส มันจะออกเป็นสีฟ้าๆเลย ซึ่งอันนี้ก็จะแบบ อ่ะ เห็นคนขับด้วยนะครับ เท่ๆ <laughs> สไตล์วัยรุ่นนะคุณผู้ชมนะ คันนี้โหลดหน้าสองหลังสี่นะครับ โหลดหน้าสองหลังสี่ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูล้อหน้ากันก่อน ล้อหน้าเนี่ยเป็นแม็ก แปดจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นสีเทากัน ต้องบอกว่าสีเทากันเนี่ย เป็นแม็กที่มีหลายเฉดมากๆนะครับ บางอันก็เข้มมากๆจนเกือบดำ บางอันก็ออกเทาอ่อนๆนะครับ ซึ่งจะมีหลายเฉดก็ต้องบอกว่าแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อที่เขาทำออกมา แต่ผมว่าสีประมาณนี้สวยนะครับ ไม่ดำจนเกินไปไม่อ่อนจนเกินไปพอดีพอดีนะ ใส่น็อตดำฝาปิดดุมดำแล้วก็นี่ครับมีครอบดิสสีแดงให้สำหรับคันนี้ใช้เป็นยาง Lenso Tire นะครับ ยาง Lenso Tire ดี วัน เบอร์ยาง สองหกห้าสี่สิบ คันนี้โหลดหน้าลง สอง นิ้วนะครับ โหลดหน้าลง สอง นิ้ว ซึ่งลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้รถที่หน้าเชิดนะครับ ฉะนั้นเวลาโหลดด้านหลังก็จะโหลดลงมา สี่ นิ้วสำหรับคันนี้นะครับ เบอร์ยางด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบอร์เดียวกับด้านหน้าเลย สองหกห้าสี่สิบ เป็นยาง Lenso เหมือนกันนะครับ แล้วผมให้ดูนะ เวลาดูว่ารถเราเนี่ยหน้าเชิดหรือเปล่า ก็ผมว่าดูตรงนี้ดีกว่า เนี่ยครับ ความขนาดของด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ถ้ามันขนาดพื้นเท่ากันแสดงว่าหน้าไม่เชิด เพราะว่าบางทีมิติของล้อหน้าครับ บางทีซุ้มล้อมันบางมุมมันจะดูเหมือนใหญ่นะครับ มันมันอาจจะแบบมองเทียบกับด้านหลังยากนิดนึง ก็อยากให้ดูเป็นส่วนของตรงนี้นะครับ หรือถ้ามองมุมนี้ผมว่าคันนี้กำลังสวย หน้าไม่กด หน้าไม่เชิด กำลังพอดีนะครับ ผมใส่ตัวครอบมือเปิดโครเมียมให้ลูกค้านะครับ จริงๆมือเปิดคันนี้จะเป็นสีดำนะครับ ผมก็เลยใส่ตัวครอบโครเมียมขึ้นไปเพื่อให้รถเนี่ยดูสวยงามหรูหรามากขึ้นนะฮะ ฝากกระบะ liner นะครับ อันนี้ใส่เรียบร้อยนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วก็อันนี้สำหรับคันนี้เดี๋ยวผมเหลือใส่อีกหนึ่งอย่างก็คือ ตัวครอบมือเปิดฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวจะใส่เป็นโครเมียมให้ลูกค้า เพราะว่าอันนี้เป็นสีดำนะครับ จะได้เป็นโครเมียมรอบคันพอดีของมาวันนี้นะครับ แต่ว่าผมมาถ่ายคลิปแต่เช้าก็ห้องอะไหล่ยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเขาจะเบิกของมาใส่เพิ่มเติมให้นะครับ ก็จะเป็นครอบโครเมียมนะครับ เวลามองจากด้านหลังเนี่ยก็จะดูสวยมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นโครเมียมตรงนี้ก็เป็นโครเมียมก็จะได้ความหรูหราเพิ่มขึ้น สวยงามเพิ่มขึ้นนะฮะ ดูทรงมุมนี้ครับ สวยไหมนะครับ ต้องเป็น อ่า ต้องบอกว่าอะไร วัยรุ่นเนี่ยจะชอบทรงนี้กันเยอะนะครับ ซึ่งเป็นทรงแบบที่นิยมกันมากๆนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าอยากเอาไปแต่งซิ่งสักคันหนึ่งนะครับ ส่วนภายในนะครับ คันนี้เป็น CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส นี่เดี๋ยวให้ดูฟิล์มก่อน เห็นไหมคุณผู้ชม พอดูฟิล์มจากมุมด้านในนะ เราจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเลยว่าโทนฟิล์มของเขาเนี่ยจะออกเป็นโทนฟ้าใส เห็นไหมครับ จะออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะฮะ ส่วนแผงประตูภายในนะครับ ก็จะมีกระจกไฟฟ้าขึ้นลงมาให้ มีตัวล็อกปลดล็อกประตูเป็น central lock ครับ ล็อกกระจกไฟฟ้าแล้วก็ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าได้นะ ก็ถือว่าพื้นฐานในการปรับในเรื่องของระบบไฟฟ้าในการมุมมองของการขับขี่นะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับพวงมาลัยนี่มี multifunction ให้ด้วยนะคุณผู้ชมเอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงเพลงสะดวกมากในการใช้งาน นะฮะแล้วก็ตัวหน้าจอจะเป็นหน้าจอ เขาเรียกว่าอะไร หน้าจอสัมผัสเนาะหน้าจอ แปด นิ้ว มีระบบ Android Auto Apple CarPlay ให้เรียบร้อยหมด แล้วก็คันนี้ลูกค้าเลือกซื้อเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยในสี่ประตูตัวนี้จะมีให้เลือกเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้นะ แต่ว่าเลือกได้แค่หนึ่งเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีเท่านั้น เบาะเป็นเบาะผ้าครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะ แล้วก็กุญแจเป็นแบบไขเปิดประตูไขสตาร์ทอยู่ยังไม่ได้เป็นกุญแจรีโมทนะฮะคุณผู้ชมยังไม่ได้เป็นกุญแจรีโมทก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ นะฮะ นี่ที่วางแก้วน้ำสองฝั่งซ้ายขวา สะดวกสะดวกนะครับ แล้วก็ตรงนี้วางน้ำขวดลิตรได้นะครับ คันนี้ก็เซลล์ต้นเตรียมส่งมอบวันที่สองนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดู ทรงด้านข้างมุมไกลๆกันอีกนิดนึงนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับเผื่อท่านใดอยากแต่งแบบคันนี้ว่าเออทรงที่เซลล์ต้นพามาดูคันนี้โอเคหรือเปล่านะครับ ถูกใจหรือเปล่านี่ ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับผมผมว่าหลายคนที่ชอบรถทรงเตี้ยๆนะครับ ใส่ยางแบบ เบอร์บางๆอ่ะอาจจะถ้าอยากได้หนากว่านี้นิดนึงก็เป็นสองหกห้า เอ้ยโทษทีสองสี่ห้าสี่ห้าก็ได้ ก็จะหนาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าบางหน่อยก็แบบนี้ครับ สองหกห้าสี่สิบแต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยมีใครเล่นถึงเบอร์สามห้าแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็สี่สิบ สี่สิบขึ้นนะครับสี่สิบขึ้นนี่ประมาณนี้นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเพจเซลต้นอีซูซุโคราชได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะครับ อยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายนะครับ ทักมาสอบถามมาพูดมาคุยกันได้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ดาวเริ่มต้นแบบนี้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าก็ดูเอาละกันว่าสะดวกที่เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าดาวเยอะค่างวดก็ถูกลงนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เซลต้นลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ